มันบดบีทรูทนะคะเพื่อนๆ อืม
Yes.
หอม ทั้งหอม ทั้งมันนะคะ บีทรูท อืม
What a cap. We are going to make a beetroot mashed potato. Potato.
มันฝรั่งนะคะเพื่อนๆ
Beetroots.
บีทรูทนะคะ
Milk.
นมนะคะ
Butter.
เนยนะคะ
Salt and pepper.
เกลือแล้วก็พริกไทยป่นนะคะ
Seconds, bit of knife.
โอเค let's go
I would cook the beetroot in the skin, not just from the tops.
ตอนนี้ เราก็เอามาต้มทั้งลูกแบบนี้เลยนะคะ
Hello. Okay. <laughs> Okay. I just peel the potato.
จ้ะ ตอนนี้เราก็มาปอกมันฝรั่งกันเลยนะจ๊ะ ค่ะเพื่อนๆนะคะสำหรับมันบดนะคะ คราวที่แล้วทางช่องก็ได้ทำลงไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ เดี๋ยวป้ากัญญาจะเอาลิงก์มาแปะไว้ให้ข้างล่างนะคะ เป็นมันบดเขาเรียกว่าสูตร original นะคะ โอเคนะคะ ล้างนะครับ
The cap. Cap. Okay.
มาแช่ไว้ในน้ำนะ คะ
And uh, I shall just change the water now.
อืม เอามาแช่ไว้ในน้ำก่อนนะคะ
And put it in clean. Say yes or something. Okay. Okay, so we've had yeah, we've had twenty minutes.
โอเค ตอนนี้ผ่านไป
So I'll turn it off.
ตอนนี้ผ่านไป ยี่สิบ นาทีนะคะ
Just for now.
อืม จ้ะ
So you can, you can see all the blood, you can see all the bleeding from the beetroot juice.
จ้ะ เนี่ย เราสังเกตว่าจะมีสีของบีทรูทออกมานะคะ
So now I'm going to take the cold water, the hot water out and just put cool water in. Cool it down so we can touch it and take all the skin off
โอเคจ้า
and then and then cut it and boil again with the
อ๋อ จ้ะจ้ะจ้ะ
potato.
จ้ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราต้มมาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ จะสุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปเอาน้ำในหม้อนี้ออกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเย็นลงไปนะคะ แล้วก็เอามาปอกเปลือกนะคะ แล้วก็เอามาต้มต่ออีกรอบนึงค่ะ เพื่อนๆ โอเค ปะ เราเอาน้ำไปเททิ้งก่อนนะคะ
Okay, I go and do this.
ค่ะ
Du, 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 du.
เลือด พอเปลือกมันนุ่มขึ้นนะคะ เพื่อนๆ มันก็จะปอกง่ายขึ้นเนาะ ปกติหัวเจ้าเนี่ยมันจะแข็งนะ นะคะ ที่เราต้มก่อน เพื่อให้มัน
So just take that bit off.
อืม
Then the next one.
เนี่ยนะคะ มันจะปอกง่ายๆแบบนี้นี่เองนะคะ จะง่ายขึ้นนะคะ
Very hot though.
Hot เหรอ <laughs> I think cool <laughs> Very hot.
Look, my heck, it's very hot.
อ๋อ I think cool.
Uh, best to leave it till it goes cool, but
อืม
wait a long time in, in Thailand.
ค่ะ
<laughs>
ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะเพื่อนๆ
Mm.
เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังไม่เย็นดีนะ เพราะว่าความร้อนในหัว
Okay, now I shall clean down.
ค่ะ ความร้อนก็ยังอยู่ในหัวบีทรูทนะคะ
Then we shall water, bit of salt, and leave them to cook for twenty minutes.
ค่ะ
Same kind of size as the potato.
ค่ะ ใส่เกลือ ใส่น้ำนะคะ
Potatoes.
แล้วก็ต้มต่อนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราต้มบีทรูทไว้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองนะคะเพื่อนๆ
twenty minutes,
อืม เพราะว่า
twenty-five minutes, and that should be ready. And just put the lid on top and then
ค่ะ เหตุผลที่ว่าเราต้องมาต้มอีกรอบหนึ่ง เพราะว่ามันฝรั่งมันสุกง่ายกว่าบีทรูทนะคะ
again.
แต่แน่ ก็จะเห็นหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ อืม ร้อนนะจ๊ะ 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 โอเค ตอนนี้เราก็แยกเนื้อแยกน้ำออกมานะคะ
It's nutshell and beetroot.
ตอนนี้เราก็จัดการบดสิคะ จะรออะไร เราก็ใส่นมลงไปจ้า
Butter.
ใส่เนยลงไปจ้า
It's looking good though.
ว้าว ใกล้แล้วค่ะเพื่อนๆ ใกล้แล้ว สวยงาม สวยงาม
It's looking okay, is that?
เนื้อเริ่มเนียนแล้วนะคะ ว้าว ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ พริกไทยป่นนิดหน่อย บดผสมอีกรอบนึงนะคะ
I think we should have success.
โอเค ตอนนี้เราเช็คดูนะคะโอ้
Oh yes,
ว้าว
that's what I like to see.
ว้าว
That's what it's all about.
อืม ตอนนี้เนื้อเนียนกริบเลยนะคะเพื่อนๆ
We have got a lovely,
อืม
let's just taste the
มันบดแต่ว่าเป็นสีของบีทรูทนะคะ
Textured mashed potato, mashed beetroot potato. If you want to make it thicker, not so not so creamy, use less beetroot or more white potato.
ว้าว Nice.